การเป็นผู้ใหญ่มันคือเมื่อยแท้วะ เช้ามาก็เฮ็ดเวียก ค่ำมาก็พักผ่อน อีเกิ้งดับอาทิตย์ขึ้น ก็เริ่มเวียกอีกละ หาหม่องนั่งโง่ๆ จักหม่องกะนา แต่ว่าบ้านเฮามันมีหม่องใดงามแหน่วะ บทที่ 1 เสน่ห์บ้านนอก คำว่าบ้านนอก คนเมืองสิเอิ้นกาว คันเฮาเท่าเทียมกันนั้น ข้อยบ่เอิ้นดอกว่าเจ้าคนเมือง
หาทางไหนมาซักว่าวแถวนี้วะ
ชีวิตคนเฮาก็คือว่าวนั่นล่ะ มีขึ้นได้ก็มีลงได้เป็นธรรมดา การเป็นเด็กน้อยมันคือม่วนแท้วะ บ่ต้องคิดหยัง ตื่นมาก็เล่น เมื่อยก็กิน อิ่มแล้วก็นอน บัดเฮานั่นนะ
มา เหมือนขึ้นไหลนะวะ แน่นอนละหมอ เว้ย นี่บ่ความสุขไทบ้าน
นี่บ่สุขไทบ้าน สุขเจ้านั้นเกิดขึ้นได้ย้อนครอบครัว คันได้ขาดเขาไปนั้น เจ้าสิหาส่ำใดก็บ่พ้อดอกความสุข คันเฮาเรียนจบแล้ว สิเข้าไปเฮ็ดงานในเมืองใหญ่ อยู่ในโลกของการแข่งขันที่บ่มีที่สิ้นสุด หรือว่าเฮาสิกลับมาอยู่บ้าน เลี้ยงงัวเลี้ยงควายกับพ่อใหญ่วะ มันคือเว้ายากแท้วะ
เบ้อ บู
โห เฮาว่าโลกนี้บ่มีหยังง่ายดอก คันเฮาบ่ลงมือเฮ็ด ฝึกฝนให้มันเป็น มื้อมื้อหนึ่ง มันคือผ่านไปไวแท้วะ คราวเดียวก็ค่ำละ สิได้หยังกินน้อมื้อแลง หนูนาน้อยแซ่บหลาย ไผก็ว่า จกข้าวฮ้อนๆ นั่น ตำแจ่วขึ้น แซ่บปานหยัง ทุกที่ฐานตามคันนามีผู้ปอง คอยรักษาป้องกันจากผีร้าย
เราจะเอาไปให้เจ้าที่ก่อนนะครับ
ก่อนกินข้าวกินน้ำ ตามธรรมเนียมแล้วก็ต้องเอาให้เจ้าที่เจ้าทานก่อน จั่งค่อยกิน ผมก็เลยเอาหัวหนูไปให้เพิ่น
หนูนา ปานนี้แล้ววะ
ปะ ได้เวลาอาหารค่ำละ ปิ้งหนูฮ้อนๆ
หลังจากที่เฮาให้เจ้าที่มา เฮากินได้ปะ คือหนูแท้วะ
สุขสงบ เงียบกริบ ไร้รบกวน ม่วนน้อม่วน เสียงจิ้งหรีดเพิ่นกรีดฮ้อง เสียงไก่ขันที่เจ้าได้ยินนั่น คือค่อนสิแจ้ง คอยปลุกคนให้ลุกนึ่งข้าว ใส่บาตรให้พระฉัน จบแล้วเด้อสำหรับบทที่ 1 เสน่ห์บ้านนอก ข้อยก็บ่ฮู้ดอกว่าหม่องใดเป็นเสน่ห์ของบ้านนอก แต่ข้อยคิดว่า ในใจทุกคนต้องมีล่ะ สิ่งที่เฮามักเกี่ยวกับบ้านของพวกเฮา